มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกับผมตัวโน้ตฝันร้ายเด็กเก็บบอลกันเช่นเคยนะครับ ไปดูกันที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกประวัติศาสตร์ชาติกรีซโอลิมเปียกอสผงาดคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีก 2023-2024 ไปได้สำเร็จหลังคว่ำฟิออเรนติน่าในช่วงต่อเวลาพิเศษไปได้1-0ซิวถ้วยยุโรปใบแรกของสโมสรและกรีซส่วนม่วงมหากาฬฟิออเรนติน่าอกหักรอบชิง 2 ปีติด แต่งตั้งแล้ว เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาแต่งตั้งฮันซี่ฟลิกเป็นกุนซือใหม่เรียบร้อยแล้วเซ็นสัญญากัน 2 ปีพร้อมค่าเหนื่อย 3 ล้านยูโรต่อปี และมีโบนัสเพิ่มหากได้แชมป์ลาลิก้าหรือแชมเปี้ยนส์ลีกรายแรกยุคเซอร์จิมส์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งดึงจาราดเบนเวดเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของเอเวอร์ตันด้วยค่าตัวราวๆ 40 ล้านปอนด์จากเมื่อก่อนท็อฟฟี่ตั้งราคาไว้ที่ 75 ล้านปอนด์แต่เนื่องจากเอเวอร์ตันมีปัญหาทางด้านการเงินจึงต้องยอมลดราคาเรียบร้อยโรงเรียนเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแต่งตั้งแวงซองคอมปานีเรียบร้อยแล้วด้วยสัญญายาว 3 ปีพร้อมจ่ายเงินชดเชยให้เบิร์นลี่ 12 ล้านยูโรอำลาอย่างเป็นทางการเลโอนาร์โด โบนุชชีปล่อยคลิปประกาศ retire สังเวียนลูกหนังแล้ว หลังจากโลดแล่นในวงการฟุตบอลมายาวนานถึง 19 ปี ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำคลิปมากๆเลย ขอบคุณครับ